เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะผมโอ้ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับผมโอเคนะวันนี้ผมก็จะมาทำการแจก add-on โปเกมอนนะครับผมนะโอเคซึ่ง add-on โปเกมอนนี้นะครับก็จะเป็น add-on แบบว่าเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะเออคือ add-on ที่เราเล่นกันประจำเนี่ยคือที่ผมรีวิวไปอ่ะคือมันไม่อัปเดตตามเวอร์ชันเนาะก็เสียดายนะครับผมนะโอเคผมก็รออัปเดตนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูด้วยกันเนาะแต่คือตอนนี้ผมให้ทุกคนดูเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ add-on นี้คือมันก็ไม่ได้น่าเล่นอะไรมากนะครับผมเนี่ยโอเคนะครับแต่ก็เล่นแก้ขัดไม่ได้นะครับแต่การทำแอนิเมชันแอนิเมชันเนี่ยคือสวยมากครับ โอเคเรามาดูกันครับ อันนี้ก็เป็น แซบดอนนะครับผม เป็นตัวพวกเทพเนาะ นี่ครับ อันนี้คือเทพที่เราแบบว่าจับมาแล้วเนาะ ถ้าเป็นลูกบอลไอ้ตัวนี้คือเรายังไม่จับนะครับผมนะ ดูครับ ดูพลังลงมาครับ นี่ครับ โอ้โห โคตรเท่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นพวกบาบาซอนะครับนะฮะ เออ แต่ว่าชิโกงาเงะอะไรเนี่ยแหละนะฮะ โอเค ต่อไปก็ฮิโตคาเงะนะครับผมนะ คืออันนี้ก็คือตัวที่เราจับได้แล้วนะผมนะ เออ แบบว่าเหมือนจะเรา เหมือนกับเราจับมันมาเลยนะครับโอเค ต่อไปก็เป็นตัวที่แบบว่ายังไม่ได้จับมานะครับ ก็เป็นเจ้าเทพไฟนะผมนี่ครับ ผมชอบแอนิเมชันแบบว่าของมันเนาะ เขาแบบว่าโคตรเท่นะครับ โอเค ต่อไปปิกาจูนะครับผมนะ
ペカペカ。
นี่ครับผมปิกาจู ต่อไปก็โมเชสนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นของมันนะครับ ว่าวิธีการจงการจับเนี่ย มันทำยังไงนะผมนะ เมื่อกี้โมเทสไปแล้วใช่ปะโอเค ผมรีวิวที่เหลืออีกนะฮะ ก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะฮะ แล้วก็จึ๊บจึ๊บนี่นะครับ โอเค นี่ก็เป็นว่าเจ้าโมเทสแบบว่าเราจับแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกขนนงขนนกเนี่ยนะครับ ขนนกน่าจะได้จากว่าจากการที่ฆ่ามันได้อะไรประมาณนี้ทุกคนนะ โอเค ผมขอทำการฆ่าหมดก่อนนะฮะ คิว เอส อี นะครับผมนะ โอเค เจ้าพวกโปเกมอนเทพนะครับ ถ้าสมมุติเราฆ่ามันได้แล้วนะครับ เราสามารถจับมันได้เลยเนาะ โอเค แต่ตอนนี้ผมขอลอง คิว เอส อี อีกรอบหนึ่งก่อนนะ คิว เอส อี อีกรอบนะครับ โป๊ะ ตายกันทั้งหมดนะครับ โอเคผมจะสอนวิธีการจับให้นะครับผมนะ อย่างแรกเราทำการเสกเจ้าโปเกมอนออกมานะครับ โปเกมอนที่เราจับได้ก็คือโปเกมอนเทพเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยทุกคนนะ เออ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมที่เราสามารถจับได้นะครับ ก็ให้ทุกคนทำการวางนะครับ อะไรตัวนี้นะครับผมตัวไฟเนาะ โอเค ตัวไฟมาแล้วทุกคนนะครับ โอ้โห ดูแอนิเมชันตอนลงมานะครับ วิธีการจับก็ให้ทุกคนใช้โปเกบอลนะครับ โปเกบอลเราปกติเลยนะครับ แต่คือเราต้องตีให้มันเลือดเหลือ ให้มันตาย ให้มันนอนสุกลงเนี่ยทุกคนนะมันถึงใจนี่นะครับ เราถึงจะจับได้เนาะ โอเค สมมุติว่าผมสู้กับมันนะครับ นะ คือเราสามารถเอาโปเกมอนเราเนี่ยไปสู้กับมันได้นะครับ อ่ะ ผมเอาปิกาจูของผมนะ ไปสู้ดิ ไม่น่า ไม่น่าจะนานหรอกทุกคนนะ งั้นผมเอาอาร์ติคูโน่อะไรเนี่ย อาร์ติคูโน่อะไรนะ อ่ะ โอเค เป็นตัวที่ผมจับมาแล้วนะครับ อ่ะ ไปสู้กับมันสิ ดูสิ ผมตีไหมครับ ครั้งหนึ่งครับ ไอตัวนี้ตีปะ นี่ครับ ตีแล้วผมไหม โอเค อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับผม นี่ครับ ฟัดกันแล้วครับ โอ้ยเอ้า ทำไมมันเก่งกว่าทุกคน ดูดิ อาร์ติคูโน่ผมจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห ดูทรงไม่ไหวว่ะ ดูทรงไม่ไหวว่ะทุกคน อาร์ติคูโน่ผมดูทรงไม่ไหวว่ะ โอเค ไม่ไหวนะฮะ ตายแน่นอนอ่ะ โอ้โหล่วงครับ ผมต้องเรียกมันเก็บครับ ผมเรียกมันเก็บก่อนนะครับ มันจะมีลูกบอลเรียกเก็บไปทุกคนนะ อันไหนนะอาร์ติคูโนตามชื่อเลยนะผมนะ โอเค ถ้าเรียกเก็บมันจะไปบนเล็บข้างหลังนะครับ เขียนว่า recall นะฮะ โอเค ผมเรียกมันกลับนะครับ ผมกดค้างปะกดค้างนะผมเรียกมันกลับเนาะ โอเค ผมให้กำการวางอีกทีครับ โอ้โห คือทุกคนไม่ต้องไปใช้ไอ้โปเกเซ็นเตอร์อ่ะ เออ ไม่ต้องไปฮิวเลยนะผมนะ โอเค แล้วโมเทสเราไปไหนแล้วอะ โมเทสเราไปไหนแล้วนะฮะ โมเทสหายเฉยนะครับ เออ ผมบอกแล้วมันนานทุกคนนะ Effect Strength นะครับ S T R E ป่ะ Effect Effect at P ก่อนป่ะ at P S T R E N G T H หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็สอง สองห้า โอเคครับ อ่ะ สมมุติผมจับเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับผมนะ ผมเอาของอื่นออกก่อนดิ เดี๋ยวมันจะงงนะทุกคนนะ เอาออกก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บนะครับ จึ๊บ อ่ะ จึ๊บนะครับ อ่ะ ผมตีครับปุ๊บ ล่วงนะครับ เราจับครับ โปเกบอลครับ คือคุณจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันตายอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ คือทุกคนจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการคลิกค้างครับ ได้มาแล้วครับ โมเทสบอลนะฮะ แล้วก็หาโมเทสบอลไปกันหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเรียกกลับเนาะ โอเคครับ อันนี้เรียกออกมาครับ อันนี้เรียกกลับครับ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันนอนอ่ะ ไอ้ตัวนี้คือ เอ้า อ๋อ ผมไปเถอไปตีมันนี่หว่า นะครับ อันนี้ผมเรียกกลับก่อนนะครับ recall กลับแล้วนะฮะ โอเคครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพวก monster ที่เหลือคือคุณอย่าไปหวังเลยครับทุกคนนะ คือพวกไอ้เจ้าอะไรวะ ปิกาจงปิกาจูอะไรเงี้ย ปิกาจูหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันไม่เกิดตามธรรมชาตินะทุกคน ผมลองบินหาแล้วนะครับผมนะ โอเค แต่ว่ามันจะเป็นฉบับที่แบบว่าเราจับมันมาแล้วนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับ มันเป็นแบบว่าเราจับมันแล้วเว้ยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแบบว่าเราจับมันแล้วเว้ยทุกคนอะไอตัวเทพไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ครับ คุชิกินางินะครับ แล้วก็ฮิโตะคังงิ แล้วก็ปิกาจูนะครับ
ピカピカ。
สามตัวหลักซีซั่นแรกๆกันเนาะ ก็คือเราจับมันมาแล้วทุกคน ผมจะเรียกพวกมันกลับนะครับ ผมหาคาร์เมนเดอร์ก่อนนะครับ คาร์เมนเดอร์เนาะ โอเค กลับครับ อ่า กลับ โอเค ถ้าผมตีตัวนี้ปิกาจูจะตีมั้วะ เอ้า ล่วงเลยนี่หว่า อ๋อ มันจะไม่ตี มันเป็นนี่โปเกมอนของเรานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะ ระบบมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ แต่มันก็จะมีบล็อกอะไรอีกวะ บล็อกของตัวเกมนะครับ แบบว่าให้แบบไปกด subscribe อะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยครับ ก็คนสร้างชื่อว่าเออ บีบ็อกนะครับผมนะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าพุทพุทพุทจนนะนั่นบีบ็อกนะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ โอเค ใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปของผมสวัสดี ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมนะครับ สวัสดีบ๊ายบายครับ เย้ยูฮู ย่ามันจะบัง